การ set control นะครับ มาแตะที่ คิว ซี Multi Constituent นะครับ แล้วก็แตะ New นะครับ แล้วก็แตะ Config นะฮะ
อือฮึ
อ่าปกติที่ผมเจอเนาะคือคือ control ตัวไหนเซตก่อนเนี่ย เวลาเรียงลำดับมันจะขึ้นตามตรงนั้นนะครับ
อืม
แต่ตัวนี้ผมเซตตัวนี้ก่อนแล้วแต่ว่ามันเอา urine ขึ้นมาก่อนไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นอะไร คือก็พยายามเอาตัวที่เราต้องการขึ้นก่อนเนี่ยมาเซตไว้ที่แรก
อืม
อันแรกเนาะแล้วก็ new นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ control ตรงนี้ว่าเราจะชื่ออะไร เสร็จแล้วก็ใส่ lot นะครับ lot แล้วก็ new lot นะครับ ก่อนที่จะพิมพ์อ่าแล้วก็แตะเลือก test
อ่าชื่อ
อ่า select assay เนาะ
เรายังไม่ได้ใส่ control name เลยชื่อ
อ่าแล้วก็เลือกว่า คิว ซี ที่เราจะ run อ่ะมี test อะไรบ้างนะครับ
อ่าฮะ
พอ select assay เสร็จ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้ control ที่เป็นของบริษัทเทคโนพานะครับ
อือฮึ
เราต้องกรอก manual ทั้งหมดเลยนะครับอ่า
อ่าฮะ
อืม
วิธีการก็แตะเลือกให้เป็นสีเหลือง แล้วก็ define data นะครับ การกรอกถ้า
อ๋อ
control range มีนะครับ เอา range มากรอกตรงนี้ กรอกค่าต่ำค่าสูงนะครับ
มันจะคำนวณให้เองเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็กด calculate mean เอ ส ดี มันจะคำนวณ mean แล้วก็ เอส ดี ให้
แต่ปกติ control Landoc มามันก็มีมี mean กับมี เอส ดี อยู่แล้วมีความหมาย
มีมีหมด
ถ้าเรา
เท่าเดิม
แล้วถ้าเราพิมพ์ manufacturer เองไปด้วยค่ะ
อ่าตัวนี้พิมพ์พิมพ์ก็ได้ครับ มันจะขึ้นเวลาที่เราดูผล คิว ซี มันสามารถเทียบกับค่าอ่าของคล้ายๆว่าบางทีเขาจะดู peer ไอ้ lab mean นะครับแล้วก็อิงตาม
อืม
mean บริษัท เขาสามารถดูได้สองแบบ
อืม อืม
lab mean ได้เท่าไหร่ถ้าอิงตาม
อืม
mean บริษัทอยู่ในช่วงไหมประมาณเนี้ยถ้า
อืม
อ๋อ
ถ้าเราคีย์ตรงนี้ไปมันก็จะสามารถอิงได้
อ๋อถ้าเราคีย์ไปเขาก็จะเห็นเนาะก็ควร
อ๋อ
ใช่
จะคีย์เนาะ
มันจะ
คือเบื้องเบื้องต้นมันน่าจะเป็น manufacturer มีก่อน
อ่าหลักๆมันจะเอาตัวนี้ไปไป
อ๋อเหรอ
ไป
ใช่เขาจะเอา
ไป
คำนวณอ๋อ
นั้นก่อน
คำนวณ
โอเค
ใช่ถ้าเราอยากให้เขาให้มันโชว์ในกราฟเราต้องคีย์ manufacturer
คือตอนที่ทำมันจะมีตรงเนี้ยไอตอนที่ดูผลนะครับ
อ่าฮะ
มันจะมี manufacturer เทียบนะครับ ว่าเราจะดูเทียบกับของบริษัท หรือเทียบกับอ่าไม่ไม่เลือกดูเทียบกับของบริษัท
อ๋อแสดงว่าถ้าเขาต้องการ
อ่า
แสดงว่าที่เขาจะเอาตาม
จริงๆ
leaflet ก็คือเราก็ใส่ manufacturer เลยก็ได้
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใส่นะครับ ถ้าผมกรอกเอง
อืม
ใช่คือ
มันเพิ่มภาระไม่ได้เลย
อ๋อ
มันเพิ่มภาระ
ไม่ไม่ไม่แบบแอปบอกเขาไม่ค่อยใส่กันเขาจะใส่แค่ expected อะข้างล่าง
อืม
ลูกค้าที่ดูเขาเขาก็ไม่ได้ละเอียดถึงถ้าจะไปไปดูตาม peer เขาอาจจะคือบางที่มีโปรแกรมเขาก็จะดูที่โปรแกรมนะครับ
ใช่แต่เราไม่มีโปรแกรม
อืมแต่ถ้าอืมถ้าเหมือนเหมือนที่ใช้เทคโนโลยีจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่ดูอ่าเทียบกับตัว
แต่เป็นลูกค้า
manufacturer นะครับเขาจะอิงตามนั้นแต่ว่าถ้าตัวไหนมีปัญหาค่อยให้ผมเช็ค
อืม
peer ให้
อืม
อืมว่าค่า peer กับที่เขาได้ปัจจุบันไปด้วยกันหรือเปล่าแต่ว่าจะไม่ไม่ค่อยดูเทียบกับ manufacturer
โอเค
ตอนนี้เป็นเป็น option นะครับ ถ้าจะเซตก็เซตได้ แต่ผมมองว่ามันมันมันก็เพิ่มภาระเพราะเราเรากรอกเยอะอะ
ครับ
อ่าเราแตะเลือก test ปุ๊บแล้วก็ define data เนาะใส่เข้าไปเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเราแตะหลาย test นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็กรอก
อ่าเปลี่ยนทีละเทสทีละเทสโอเค
นะครับ
ทีเดียวก็ดัน
กรอกให้ครบนะครับ
ก็ก็เคลียร์แล้วก็ดัน
พอกรอกเสร็จแล้วปุ๊บให้ add level นะครับอ่า เอาเดียวก่อนแล้วกัน กด add level ปุ๊บมันจะ save ชื่อนี้เนาะแล้วเราก็
เป็นเลเวลสอง
ไปเลเวลสองนะครับแล้วก็แตะเลือก test ใหม่นะครับ
เขาทำกี่เลเวลเนี่ย
แต่ที่เป็นปัญหาของ Landolt ก็คือเลเวลหนึ่งเลเวลสองอ่ะคนละเลเอ้ย คนละล็อต เราก็เลือกได้สองแบบเลยจะคีย์เป็นสองล็อต
ปึ๊บ
หรือว่าจะคีย์เป็นล็อตเดียวแต่ว่ามันจะ ปกติพี่ก็จะแยกคีย์สองล็อตไปเลย ล็อตหนึ่งก็เลเวลหนึ่งไปเลย
อ่า อ่ะของ
คอน control Landolt มัน
อ๋อ Landolt Landolt อ๋อ
ล็อตหนึ่งมัน เลเวลหนึ่งอ่ะมันเออใช่
ล็อตหนึ่งเป็นหนึ่งล็อต เลเวลหนึ่งหนึ่งล็อต
ใช่
เลเวลหนึ่งหนึ่งล็อต
ชื่อล็อตมันไม่ตรงกันอะ
ไม่ใช่
เลเวลสองกับเลเวลสามเลเวลสอง
อ๋อ ถ้างั้นผม
ของใครของมันแยกกัน
ก็ล็อตหนึ่งเลเวลสามก็ล็อตหนึ่งแยกกัน
อืมผมว่าถ้าถ้าจะง่ายในการดูผลนะครับผมว่าควรจะเป็นหนึ่งล็อตแล้วก็ เลเวลก็ อ่า
ก็ใส่ไปห้อยท้ายอย่างเงี้ยมัน
ใช่
ดูได้สองแบบสมมติว่าหนึ่งสามศูนย์แปด slash หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ย
ต้องต้องหาอะไรที่มันเชื่อมโยงกันได้ให้มันมันให้มันเป็นกลุ่มเดียวครับถ้าเกิดเรามามาทำอ่ามาทำสองชื่อเวลาดูดูกราฟมันจะไม่สะดวก
อืม
ขอโทษนะ ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวออกไปก็ได้ครับ
ขอโทษครับ มันจะได้มันมันใส่เครื่องหมาย
อ่า
มันใส่เครื่องหมายเลยได้ไหม
มันใส่เครื่องหมายได้แต่มันมัน
หนึ่ง คืออย่างนี้เลยมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับหนึ่งศูนย์สองสี่
เหรอ
ยู อี อย่างนี้
เออว่าอยู่หน้าคุณ
คือตัวเนี้ยมันจะเป็นเลเวลสองตัว
ในในล็อต
เอาอยู่นี่นานแล้วเหรอ
นี้จะเป็นเลเวลสามอันเนี้ยเป็นเลขล็อต
อ๋
อ๋อ
เลขล็อตของผลเลยอ่าฮะจะเป็นแบบนี้
อ
ก็คือถ้าถ้าใส่ล็อตนี้ ในไฟล์เนี้ยจะมีสามเลเวล หรือว่ามีแค่สอง
สองอันนี้คือหนึ่งล็อต
มัน มันจะไม่สะดวกตอนดูผลนะครับ
อันนี้สองล็อต นั่นเนาะใช่ไหม
ใช่ คือดูผลเนี่ยมันจะดูตามล็อต control
ล็อต อืม
มันจะดูตามล็อตนะครับสมมติว่าเรามีสองล็อตลูกค้าต้องมาเลือกเลเวลหนึ่งต้อง
อืม
อ๋อเหรอ
เลือกล็อตนี้
อ๋อมันไม่ได้อยู่หน้าเดียวกัน
ใช่ไม่อยู่หน้าเดียวกันคือเลขล็อตมันจะโชว์ตรงเนี้ยครับ
ก็ไม่เป็นไรครับถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องดีไซน์ไปว่าไอ้ config เอ็ก คิว ซี multi เนาะ new เนาะเราอาจจะต้องอย่างนี้แหละคืออันนี้มีสองล็อตแหละก็หนึ่งศูนย์สามสอง ยู เอ็น สมมุติอันนี้ของจริง
ครับ
กับหนึ่งศูนย์สองสี่
เรียนอะไรวันนี้
ยูอี
เรียนอะไรวันนี้เช้าบ่าย
แล้วก็เลือกตรงเนี้ย
สาม
ตรงเนี้ยมัน define ได้ใช่ไหมว่าเป็นเลขอะไรหรือว่า
อ่าตัวนี้เดี๋ยวนะฮะ
ตัวเลเวลหนึ่งเนี่ยมันสามารถเอ็ดไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
โอ้โห
เก็บไม่ได้
โอเคผมก็อาจจะเป็นเลเวลสอง เซตเป็นตัวนี้ อืมแล้วก็เลเวลสามเป็นตัวนี้อาจจะ implement ลูกค้าอีกทีหนึ่ง
หรือหรือไม่ก็คีย์เลขล็อตไปเลยก็ได้ครับเลเวลหนึ่งล็อตอะไรสองสามเพราะตัวนี้รู้สึกว่ามันยอม
จะยาวไหม
อ๋อมีหมด
อ๋อก็ได้ยาอยู่ก็ได้
อ่ะแค่นี้ครับ
ทำไมไม่เข้าใจ
เยอะอยู่
หนึ่ง
ไม่เข้าใจว่า
สองสามสี่ห้าหก
ทำไมต้อง ทำไมคนละล็อตไม่ได้มันจะมีผลต่ออะไรนะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
มันดูเวลา ดูคิวซีหน้ามันจะต้องเลือกทีละอันมันจะเห็นแค่อันเดียวโอเคน่าจะพออยู่อันนี้แค่เลขล็อตอันนี้คือเลขล็อตแล้ว
เก้า ได้ยี่สิบตัว อ่า
หนึ่งศูนย์สามสองยู
รู้แต่นามสกุลเดิม
เอ็นเนี่ยคือเลเวลสอง
มันต้องทำเหมือน ซี ดี ซี อย่างนี้เหรออย่างเช่นสองศูนย์ศูนย์เก้ามีสามมีสามเลเวลอย่างนี้เหรอ
แล้ว
คือเวลาดูอ่ะหน้าเนี้ยโทษนะครับ
แล้วละเอียดอะคือย้ายไปอยู่น่าน
อ่าลองลองลองไปสมมติหน่อย
เวลาดูหน้าเนี้ยไอ้
แต่เครื่อง
อืม
เวลาดูแอล
อ่า
เจ ตัวเนี้ยมันจะขึ้นแค่อันเดียว
ไม่ได้เจออ๋อไม่ได้เจอ
มันจะขึ้น
มันจะดึงดูตามล็อตไง เออ control name
อ๋
ดูตามล็อตนะครับ
เออ
อ
มันมีกี่เลเวลหนึ่งล็อตเนี่ยมีกี่เลเวลเพราะฉะนั้นล็อตเนี่ยมันจะต้องเป็นเลขเดียวกันแต่ว่าไอ้ตรงแยกเลเวลทีหลังไม่งั้นมันจะดูหน้าเดียวกันไม่ได้มันต้องกดสองอัน
ถ้าเราไปเซตคนละคนละล็อตมันจะดูได้
เออเนี่ยมันจะไม่ได้อย่างนี้
มัน
มันจะเหลือแค่อันข้างบนอย่างเดียวอย่างนี้
อย่างเช่นมันจะมีตัวนี้
ใช่ครับข้าง
ใช่ไหม
มันจะมีแค่บรรทัดเดียว
บนก็จะว่าง
มันจะดูยาก
เออ
อ๋อ
เออแต่ถ้าเราเซตเป็นล็อตเดียวกันมันจะ
อืมมันมันดูยาก
อ่า
ดูง่ายกว่าแต่ว่าเราต้องมาหาจุดเชื่อมโยงว่าไหนเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสอง
ใช่
ถ้าสมมุติเราไม่
คืออันนี้คือเป็นที่เมืองนอกเขาส่งมาให้เราหรือว่า
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เขาขายแยกเลย
อ๋
control สองเป็น
ใช่
อ
หนึ่งสามศูนย์แปด control สามเป็นหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ล็อตบล็อกใหญ่
แล้วเราจะทำยังไงอะ
แยกล็อตมาแต่ไหน ก็นี่ไงก็ไม่ต้องเอาเลเวลหนึ่งไงเลเวลเราก็เลเวลสองเลเวลสามเลย เราก็เขียน slash นั่นแหละถูกละก็ต้องต้อง
ก็ slash ก็คือ
implement ลูกค้าเอาว่าต้องทำ
ใช่ เออ
อืม
ยังไง
ยันฮีพี่ก็เซตทั้งสองแบบ
อืม นั่นแหละครับตามนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวคุยกันได้
อันนี้สะดวก นั่ง
special
อ่า
ต้องเลี้ยงแล้วแหละ
นี่ set control เนาะ
ใช่อะน้องรวยมาขนาดนี้แล้ว
ครับ
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็น control single นะครับอย่างเช่นกลุ่ม immuno เนาะ
เดือนโปรโม ชั่นมันเกิด
วิธีการก็คือเราแตะเลือก test นะครับ
โปรโมชั่นมันเกิด
แล้วก็แตะ config
จริง
แล้วก็ใส่เลขล็อตเข้าไปนะครับ
อืม
แล้วก็
มี
เป็น level name ได้
แล้วก็ใส่ชื่อเลเวลอ่าอันนี้เราตั้งได้ post neg post หนึ่ง post สอง post สาม post ก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งเป็น positive หรือว่าเป็นแค่โพสอย่างเดียว นะครับหรือเราตั้งชื่อได้ แล้วก็ใส่ตรง
เหมือนเดิม
ลิงก์ตรงนี้ อ่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาจะใช้ คิว ซี barcode แล้วก็เอา คิว ซี เอา barcode มากรอกตรงนี้นะครับ
บาร์โค้ดเรา gen เองได้เหรอ
gen เองครับ
เจนเอง
อ๋อไม่
gen
เจน
ว่าจะเป็น Landoc
เอง
ตามวิว
ก็ได้เหมือนเดิมใช่ไหมว่า
อันนี้ถ้าเป็นซิงเกิลต้องมากรอกบาร์โค้ดตรงนี้เนาะ ถ้าเป็น multi ล่ะอยากกรอกบาร์โค้ดตรงไหนตรงตรงนี้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่คนนี้ก็จะรู้
ตรง multi constituent barcode แล้วก็
อ๋อ
config มา
ดีไหม
แล้วก็
เนี่ยอันนี้
มาใส่
ดูแล
อ่ะ
อืม
บาร์โค้ด
ได้ได้เดี๋ยวดูให้
แล้วก็เลือก control ว่าบาร์โค้ดนี้ทำ control อะไร
ปักขนาดนี้
แล้วก็เลเวลไหนขอโทษทีครับล็อตอะไรแล้วก็เลเวลไหน พอเลือกเลเวลปุ๊บ
อืม
ให้เราแตะเลือก test ว่าเราจะทำ
เคย
test อะไรบ้างนะครับ
อ่ะ
เสร็จแล้วกด add นะครับ
แต่เราก็ต้องไป
มันเราก็ปริ้นมาตั้งแต่แอล
gen บาร์โค้ด
เอส เลยอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มาติดทิวแล้วก็เสียบเข้าเหมือนคนไข้ทั่วไป
อืม gen
ไหม
อ่า
เข้าใจถูกไหม
จะเป็นคือต้องมีต้องมี
อืม
อาจจะไม่ต้องจาก แอล เอส นะครับ เรามีโปรแกรมสร้างบาร์โค้ด
เป็น อ่าโปรแกรมออนไลน์บาร์โค้ด
อ่า
ครับแล้วก็
ก็ได้ธรรมดาทั่วไป
gen มาก็ได้ครับ
gen ให้มันตรงกับที่เราสร้างชื่อครับ
อ่า
แล้วมันจะ
เข้าใจ
แต่ว่า
รู้เองอืม
ของของ iMed มี I มี ไอ ที อยู่น่าเขาน่าจะทำให้ได้อยู่นะครับ
อ๋อ
ทำเอง
แอล เอส นะฮะ
ทำเอง
อันนี้ผมไปเอาของ อ่าเครื่องปริ้นอะไรนะ
ฮะ
จำชื่อไม่ได้อะไปเอาโปรแกรมของเครื่องปริ้นมาแล้วก็มาทำอะครับ
อ๋อใช่บ้านไหนนี่ ใช่บ้านไหนนี่
ไม่วันไหน
ปรินเตอร์มันไม่ใช่อินเทอร์เน็ตอ่ะยี่ห้ออะไรไม่รู้
น่าจะเป็นปริ้นที่มันไม่ใช่
น้ำแดงน้ำแดงคือน้ำแดง
inkjet อะ
อยู่ใส่
ปรินเตอร์ที่เป็น
อยู่ใส่
อ่าต้องเป็นต้องเป็นเลเซอร์
เลเซอร์หน่อยอะจะ
ที่ตรง
นะครับ
คมๆหน่อย
นี้เอง
อ่าจะเป็นเลเซอร์
ไม่เป็นไรครับ อันนี้อันนี้พอได้อยู่เคยทำอยู่
กันนะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะมัน
แต่มันต้องดู barcode format ของเครื่องที่มันอ่านได้ด้วยถูกไหม
ใช่ใช่
นี่ลงแล้ว
อ่า ก็ต้องดูเป็น gen อ่าโอเคโอเค เข้าใจ concept
หลักๆเป็นพวกโค้ดสามเก้านะครับที่มัน
จองอะไรอะไร
เออ
เป็นทั่วไปเนาะ
อะไรลีดลีดเรียไม่รู้อะไร
อันนี้จะสะดวกก็คือเวลาสั่งเขาไม่ต้องไปสั่งไปคลิกที่หน้าจอครับเขาสามารถ
อ่า แค่ หยอดปุ๊บแล้ว
เออ
ใช่หยอดแล้ว
ก็ใส่
ทอมาแล้วก็มาเสียบลงอะแดปเตอร์นี้ก็คือ
ใส่ได้เลย ใช่ครับ
เออได้เลยเสียบไปถูกแค่นั้นเอง
เสียบ ได้เลย
เออเสียงไม่ถูกถูกต้องครับ
อ่ะเสียบไม่ถูกคือยังไงอ๋อเสียบไม่ถูกบาร์โค้ดเลเวลเอาลงบาร์โค้ดให้ถูกใช่
ก็เสียบให้ลงเลเวลเออ
อ่าอย่างเช่นเราเอาเลเวลสองมาใส่เลเวลหนึ่งอันนี้ก็เจ๊งเลยนะครับ
ไหม อ่าโอเคโอเคครับ
เห็นดีอยู่ที่นี่
อ่าข้อจำกัดคือเวลาที่เราเพิ่ม คิว ซี ล็อตใหม่เราต้องมาแก้ล็อตทุกครั้งเนาะตรงนี้เนาะถ้าเกิดเราไม่แก้ล็อตใหม่ปุ๊บ คิว ซี มันก็จะไปอิงตามล็อตตามบาร์โค้ดอันที่เรา
ใช่ ใช่
config ไว้นะครับ
อืม
มันก็จะอาจจะผิดได้ แต่อันนี้เป็น option เฉยๆนะครับ หลักๆเราก็มาเซตตัว multi เนาะถ้าเราไม่มีบาร์โค้ดเราไม่ต้องเซตให้เขานะครับ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาแบบระบบเดิมเขาเคยใช้บาร์โค้ด เราก็อาจจะต้องอ่า
apply แล้วให้เขา
ทำ apply
แต่ถ้าเป็นล็อตใหม่เราก็ต้องสร้างบาร์โค้ดขึ้นมาใหม่
ใช่
อ่าของ
ชื่อ
ไม่ไม่จำเป็นครับ บาร์โค้ดนี้ใช้ได้กับ
อ๋อหมายถึงว่าลิงก์อ๋อลิงก์ลิงก์ลิงก์
คิวซีทุกล็อต อ่านะครับแค่เรามาเปลี่ยนลิงก์
เฮ้ยใครวะเฮ้ยไม่เอา
เปลี่ยนลิงก์
มาเปลี่ยนลิงก์ มาเปลี่ยนลิงก์ทุกครั้งที่
เปลี่ยนลิงก์เฉยๆว่าจะลิงก์กับซอสไหน
ทำล็อตใหม่ ใช่ครับ
บาร์โค้ดมันเป็นชื่อลิงก์อยู่แล้วไง
อืม
มันจะลิงก์ว่าจะทำ control ล็อตไหนแค่นั้นใช่ไหม
ล็อตไหนเลเวลอะไรใช่
อ๋อ
อ่าโอเคโอเค
ครับถูกต้องครับ
มันแบบไลน์ อี คิว อาร์
อ่ะตรง Westgard Rule เนี่ยไม่ได้ใช้เนาะ
คิดว่า
Westgard Rule มันจะ default อยู่ที่ สิบสอง เอส กับ สิบสาม เอส ที่บริษัทเปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าที่ไหนที่เขาจะทำ Sigma อย่างเงี้ยเขาคำนวณ Sigma เราค่อยมาเปิดให้เขานะครับ
เห็นข้างนอกก็เลยต้องแข็ง
อ่า config น่าจะเสร็จแล้ว อ่าตัว System Setting มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอ
แอร์พอร์ต
มันจะเป็นเรื่อง config อย่างอื่นแล้วเนาะอย่างเช่นตัวถ้าเป็น sample ordering นะครับ ตรง calibration เนี่ย ถ้าเกิดว่า cal expire จะยอมให้ใช้ไหมนะครับ
แน่น
ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปิดให้ลูกค้าแล้วก็มาติ๊กตรง on ไว้ ถ้าเกิดว่า cal expire เขาสามารถที่จะใช้เพิ่ม cal ที่ expire ได้ แต่ว่าต้องมากดเลือกเองนะครับ อันนี้เปิดให้เลยแล้วกัน
เรามากดเรามา on ทีหลัง
ควรควร
เรามา on อ่า
ก็ได้ใช่ไหม
on ทีหลังก็ได้ครับ
ต้องใช้ user ระดับไหน
อ๋อ
admin
แอดมินได้ครับแอดมินได้
แอดมินได้
ตัวนี้ส่วน host release mode เนี่ยจะเป็นเรื่อง แอล ไอ เอส นะครับ อาจจะเป็นให้ทาง แอล ไอ เอส เขามาเซตดีกว่า มันจะเป็นพวกการรับส่งข้อมูลของเขานะครับ เราไม่ต้องยุ่ง
ถ่ายรูปไปด้วย
ส่วน printing report report ไม่ได้ไม่ได้พิมพ์อยู่แล้ว มันจะเป็นพวก define หัวหัวกระดาษ หรือว่าถ้าเกิดเขาจะให้พิมพ์ทุกอันนะครับ ก็ต้องมาติ๊กว่า แล้ว อ่าตรงตรงอ่าตรง result เราจะพิมพ์แบบไหนนะครับ
จะให้ปริ้นอะไรบ้างอ่า
ถ้าเกิดเขา ระบบเดิมเขาพิมพ์อยู่ตลอด เราต้องมาอาจจะต้องมาติ๊ก on ที่เป็น sample library เนาะ ถ้าเป็น result list result list มันจะรอ มันจะรอจนครบ อย่างเช่นมันรอ ยี่สิบ ยี่สิบ ราย มันถึงจะปริ้นมารอบหนึ่ง แต่ถ้าเป็น sample ก็คือ test ไหนออก คนหนึ่งออก มันคือปริ้นรายคนเลยคนไปเลยนะครับ
อืม
ส่วน Reagent Supply นะครับ Reagent Supply อันนี้เอาไว้ setting ตัว low alert นะครับ ค่าต่ำที่ที่ให้มันเตือนที่หน้าจอนะครับ
อือหือ
แล้วก็พวก overridden เนาะผมเซตไปเลย นี่ยังไม่ได้เซตให้
อืม
มันจะมี reagent expire overridden ก็คือถ้าเกิดน้ำยาหมดอายุข้างขวดเนี่ย ยอมไหมนะครับ ถ้าเรากด
อืม
on เขาก็ยอมใช้เนาะ
อืม น้ำยา on board ยอมไหม
off ไปดีกว่า อ่ะ Standby on board นะครับยอมหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดจะให้ลูกค้าใช้ก็มา on ไว้เนาะ แล้วก็ run control by lot หรือ by kit นะครับ by lot หมายถึง สมมติว่าน้ำยามี ห้า ขวดแต่เป็นล็อตเดียวกัน มันก็ run แค่ขวดเดียว
อืม
ถ้า by kit ห้า ขวดคือ run ทั้ง ห้า ขวดเลยนะครับ
อืม
อันนี้อาจจะต้องถามกับลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ส่วนตัว supply supply ก็คือน้ำยาอื่นที่ไม่ ที่ไม่ใช่น้ำยาอย่างพวกตัวน้ำล้างนะครับ
พี่ถามหน่อยดิอ่าปกติลูกค้าจะ by lot หรือ by kit ทั่วไปที่เราเคยเจออะ
ทั่วไปถ้าเป็น Abbott เขาจะเป็น by by kit เออ by kit ครับ
อื
ก็คือใส่ไปกี่อัน
ม
ใช่เขาจะทำผลทุกอัน
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันจุดเชื่อมต่อของระหว่างมันหมดอันเก่ากับอันใหม่เมื่อไหร่
อืม
อืม
เขาเลยทำเป็นดูแลทั้งหมดอย่างเดียว
ดีนะจริงๆก็ควรทำ
เผื่อเผื่อ
by kit แหละ
เออเผื่อคิดนี้มีปัญหา
คือแล้วแต่ระบบคุณภาพห้องแลบด้วยเนาะ บางที่ที่เขาแบบทำ แอล เอ อย่างนี้ หรือเขาไม่ได้เคร่งมากนะครับ เขาอาจจะ require แค่ by lot แต่ถ้าเป็นพวก ไอ เอส โอ โรงพยาบาลใหญ่ๆหน่อยเขาจะทำเป็น by kit ให้
อันนี้ทำ แอล เอ ป่ะ
ที่นี่นะแอล
อย่างเดียว
เอ ครับ
อย่างเดียว
ใช่ครับ
ละเอียดอะ
เออ
ตัว onboard solution ก็คือน้ำยาล้างในเครื่องเนาะ ถ้าเกิดมันหมดอายุนะครับ
อือหือ
ยอมใช้ไหม อันนี้เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีปัญหาขึ้นมาเราจะได้
อืม
เพราะว่าเราจะ setting ได้ตอนที่เครื่องมันว่างเท่านั้นนะครับ ก็ on ไปก่อน พวก ไอ ซี ที Module Expire ก็ on ไว้ อ่า แล้วก็เช็คนิดนึงนะครับ พวกขนาดขวดของกลุ่มพวกนี้ ถ้าไม่ใช่ เก้าสิบมิลลิลิตร ให้เปลี่ยนเป็น เก้าสิบมิลลิลิตร นะครับ เป็นน้ำยาล้างเนาะ เดี๋ยวพี่ให้ดูว่าอยู่ตรงไหน อ่า แล้วก็อีกอันนึง System Control Center System Control Center ตัว Number Format ต้องเป็น None นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นหน้า Setting พวกวันที่แล้วก็ Format วันที่เนาะ ต้องเป็น None ถ้าเป็น Comma มันจะมีผลต่อเวลาที่ แอล เอส ใช่ครับ คือปกติหน้าเนี้ยช่างเขาจะเซตไว้ให้เรานะครับ อาจจะมา recheck อีกรอบนึง แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่ม run เราดูวันที่ก่อนว่ามันตรงหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงเราก็มาแก้ที่หน้านี้
แล้วน้องยังไม่ใส่ครับ แล้วน้องยังไม่ใส่
ใช่ก็มีทำก็แต่งมา
เออ
โมดูล
เออ
โมดูล
เปลี่ยนแต่ง
มีแค่ที่เข้ามาจะมี
เออ
on กับ off ของ ไอ ซี ที module นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้ ไอ ซี ที module กลุ่ม Electrolyte เนาะแล้วก็มา install นะครับ เผื่อช่างเขาไม่ได้ install ให้เรา
ชอบ
อืม ก็ว่าอยู่มันนานมากเลยนะตอนเรียน
ตัว sample handler อันนี้ไม่มีอะไร
ก็กลุ่มพวก เอ็กไอ
มาจีบเขาอ่ะ
อาบา
อ่ะ มีแค่นี้ น่าจะเป็นแค่ตัวอันแรกนะครับ ส่วนหน้าสองจะไม่ไม่มีอะไรที่เราต้องเซตเพิ่มแล้วนะครับ
อืม
มีซื้อ
ไม่ได้ซื้อหรอก
ไม่ได้ซื้อหรอกซีรีส์ feature
ที่นี่ไม่ได้ซื้อพรีเมียมใช่ไหม
อ๋อ ไม่มีครับ มีไม่กี่ที่เองในเมืองไทยมีประมาณสองที่ที่เขาใช้
เออ
Sample barcode reader
Premium Feature
เอ็นเฮลปะ
นี่เราต้องทำอะไรไหมคะ
ไม่ใช่ Enel ครับ
อ๋อเวทนีไง
อ่าเวชธานีแล้วก็อ่าพระรามเก้า
อ๋อโอ้ย
อันนี้จะเป็นบาร์โค้ดที่เขา
เออ
on ว่าบาร์โค้ดอันไหนที่มัน on อยู่อะครับ เราเช็คดูก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะ
อ๋อ
ไป
enable ทุก type อยู่แล้วนะครับ จะเป็น
อ๋อ
N จะเป็น type บาร์โค้ดที่
ถ้าอย่างนั้นเวลาเราเซตให้มันอ่านบาร์โค้ดของ control นะคะ มันต้องเซต
ต้องไปดู
อ่าขอให้ format ตรงตามที่เครื่องมันยอมรับนะครับ
อ๋อ ถ้าเราเซตเป็นหนึ่งสามเก้าหนึ่งสองแปดอะไรมันก็ได้หมด เพราะว่ามันอ่านหมด
ใช่ ใช่ครับ
ดูด้วยว่าเครื่องมัน on ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหมใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้มาเช็คว่ามัน
คือถ้ามัน on
อ่า
enable อยู่หรือเปล่า
เซตอะไรก็ได้
enable
เนาะ
checksum นี่คืออะไรครับ
checksum อันนี้อันนี้ไม่ทราบนะครับอันนี้ไม่ทราบเรื่องบาร์โค้ด
อ่าโอเคช่างมัน ช่างมันตามนั้น เผื่อมันจะมีผลไงเพราะบางบาง
โดยส่วนใหญ่มันจะ enable มา default enable มาอยู่แล้วนะครับ
จำไม่ได้
มันเป็นโรงพยาบาลทหาร
เคยรู้มาก่อนแต่ลืม
ช่างมันเถอะ
อ่ะโอเค
มันเป็นโรงพยาบาลทหารใช่ไหม
หมดหรือยัง
นะ
มันเป็นโรงพยาบาลทหาร
อ่ะทีนี้อันนี้เสร็จแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะเราจะ
เออ มันเป็นโรงพยาบาลทหาร
เราจะ import test ไว้เก็บไว้เผื่อเอาไป
ไม่สงสัย
export ที่อื่นเนาะอ่าแล้ว
เทียบ
อุ้ยนี่ไงสำคัญ
ก็ตรงนี้ครับเข้ามาหน้า assay parameter แล้วก็
อือฮึ
import ขอโทษทีครับ export
Export
อ่า export แล้วก็แตะเลือก test
เนี่ยจะไปยากเลยเนี่ยไปซื้อแผ่นซีดีมาเพื่อ export ตัวนี้เลยเนี่ย
อ่า
แต่ว่าเครื่อง
ยู เอส บีนี่ไง
เครื่อง immuno ทำไม่ได้
อ่า immuno ทำไม่ได้
โอเค
แล้วก็ test คำนวณทำไม่ได้ เอ วัน ซี เอย เอช ไอ แอล เอยทำไม่ได้
โอเค
พรุ่งนี้มา export
โอเค
เอามาสั่งเสร็จ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มา export
ไป export เลย
ก็มา
เอาไป
ก็ได้
export ไป
ดิพี่เอาซีดีมา
ยู เอส บี
ไม่เปิดไปเซตอะไรไงพรุ่งนี้ก็ต้องมาอยู่แล้วไง
อันนี้ใช้ยู เอส บี ใช้ ยูเอส บี ได้ครับ
ยู เอส บี ได้
ไม่ ยู เอส บี เลี่ยงดีกว่าเนาะเพราะว่า
ใช่กลัวไวรัส
ไวรัส
ครับ
มันก็ต้องเลือกไปเลยอันเดียว หนึ่งอัน ยู เอส บี C แปดพัน หนึ่งอัน C สี่พันหนึ่งอัน
เออมันแยกไม่ได้หรอกงั้นนะเพราะ
เอาซื้อสิซื้อสิซื้อ
อันเดียวเราใช้
เขาเป็นที่เซ็นได้เลยครับคือ
สิ รวยรวยวาน
ซีดีไอ้นี่
คนที่เซ็นอ่ะก็
วาน
ซีดีไอ้นี่กว่ามั้งว่า
คือคนที่เขาดูผลนี่แหละ
ซื้อมาสักโหล
ซีดีอ่ะ
จริงๆก็เป็น
นึง
สวยนะ
หัวหน้า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่แอปนะ
ไม่รู้สิบางทีมันบางอันก็ write ไม่ได้นะ
อาจจะอาจจะเป็น
เอาเหรอ
เออคือบางอัน write ได้แต่ read ไม่ได้
เราไม่ได้ซีเรียสหรอกเรื่องแฟลชไดรฟ์นะ
ของเราไว้ได้
ซีเรียสแต่ว่าเรื่องไวรัสอะไรเงี้ยแหละ
ไวรัสกลัวไวรัส
ก็ต้องแยกอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะคือพี่เซ็นได้เลยเพราะว่าถ้าเป็นจริงๆ
เฉพาะเครื่องอ่ะ
report ก็คือ
เอาแบบ
คือถ้าเราห้ามไปเอา
คนที่คนที่
เราเขียนไว้เลยสี่
ไปลงคอมเรา
ที่ report ก็เป็นหัวหน้า
แปดพัน
ห้ามเออถ้าไปลง
C เออตัวเนี้ย
ใช่
C สี่แปด
คอมเรา
คือหัวหน้าว่า
พันห้ามไปทำอย่างอื่น
ห้ามไปเสียบที่อื่น
ก็
เออ
เออ
นั่นแหละพอโอเคไหม
เราก็เอาไปลง
ยูสี่แปดพัน only
ไปแต่ตรงนี้
จัดไป
ไม่ไม่ต้องเป็นไม่ใช่แอปเซ็นให้ครับเราเซ็นให้ได้